สวัสดีครับ เวลาพูดถึงการเตรียมตัวสำหรับ ISO เนี่ย หลาย ๆ องค์กรมักจะนึกถึงอะไรครับ เอกสารใช่ไหมครับ กองเอกสารหนา ๆ เลย แต่ว่ารู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว มันมีเครื่องมือที่สำคัญมากอยู่อย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการประเมินความรู้ ISO ครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึก มาไขข้อข้องใจกันเลยว่า สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำข้อสอบนะ แต่มันคือเข็มทิศเลยแหละครับ ที่จะช่วยนำทางองค์กรไปสู่การพัฒนาจริง ๆ
นี่เลยครับคำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าผู้บริหารหลาย ๆ ท่านต้องเคยถามตัวเองแน่นอน องค์กรของเราพร้อมสำหรับ ISO จริง ๆ หรือยังนะ คือความพร้อมที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ปริมาณเอกสารที่อยู่บนโต๊ะนะครับ แต่มันวัดกันที่ความเข้าใจของคนในทีม คนทำงานของเราต่างหากล่ะครับ เอาล่ะครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะมาหาคำตอบของคำถามนี้ไปพร้อม ๆ กัน
แล้วก็เพื่อที่เราจะไปถึงคำตอบนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องมาเริ่มจากจุดเดียวกันก่อนนะครับ ก็คือมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้าการประเมินความรู้ ISO ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ย สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่
นี่คือหัวใจของมันเลยครับ ต้องย้ำเลยนะว่าการประเมินเนี่ยมันไม่ใช่การมานั่งจับผิดกันนะครับ แต่มันคือกระบวนการวัดผลครับ วัดความเข้าใจของทีมงานในองค์กร เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะหาจุดที่เราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ไงครับ แล้วพอเราปรับปรุงแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดเราก็จะเดินหน้าไปสู่การรับรองได้แบบมั่นใจสุดๆเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราสแกนหาจุดอ่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นจุดแข็งของเรานั่นเองครับ
ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ ลองนึกถึงการตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้ครับ เราไปตรวจเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อจะดูว่าร่างกายเราตรงไหนแข็งแรงดี ตรงไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมครับ การประเมิน ISO ก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แต่เป็นการตรวจสุขภาพให้กับกระบวนการทำงานของทั้งองค์กร เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าทุกๆ ส่วนเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ
แล้วไอ้การตรวจสุขภาพที่ว่าเนี่ย เราต้องตรวจอะไรกันบ้างล่ะ คือจริง ๆ แล้วนะครับ ความรู้ด้าน ISO เนี่ย มันมีอยู่ 2 มิติที่สำคัญมาก ๆ เลย ซึ่งทั้งสองด้านนี้ต้องแข็งแกร่งไปพร้อม ๆ กันครับ
ทีเนี้ยพอมาดูเรื่องความรู้เนี่ยนะคะ มันมีจุดที่น่าสนใจมากเลย ก็คือมันแบ่งได้เป็นสองฝั่งสองด้านเลย ด้านแรกเนี่ยเราเรียกว่าความรู้เชิงทฤษฎี ก็คือสิ่งที่เรารู้นั่นแหละครับ เช่น ท่องได้เป๊ะเป๊ะเลยว่าวงจร PDCA คืออะไร แต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือความรู้เชิงปฏิบัติ หรือสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ คือไม่ใช่แค่ท่องได้ แต่ต้องเอาไปใช้เป็นด้วย เช่น การนำไอ้วงจร PDCA เนี่ยไปใช้ในการตรวจติดตามงานจริง ๆ ได้ องค์กรที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่มีทีมที่รู้ แต่ต้องมีทีมที่ทำเป็นด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ ว่าต้องประเมินอะไรบ้าง แต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร เป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ ของการประเมินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
เป้าหมายปลายทางเนี่ยหลักๆ มีอยู่ 2 อย่างที่มันเชื่อมกันอยู่นะครับ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การได้ใบรับรองมาตรฐาน ISO มา ซึ่งมันก็เหมือนเครื่องหมายการันตีคุณภาพขององค์กรเราถูกไหมครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงและยั่งยืนกว่านั้น คืออย่างที่ 2 ครับ นั่นคือการมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้นในทุกๆกระบวนการ เพราะเมื่อองค์กรทำงานได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย การจะผ่านการรับรอง มันก็จะเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเองโดยอัตโนมัติเลยครับ
จะเห็นเลยว่าเส้นทางมันชัดเจนมากครับ เป็น 3 สเต็ปง่ายๆ ที่สมเหตุสมผลสุดๆ เราเริ่มจากการประเมินก่อนเลย เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหน จากนั้นก็ไปปรับปรุง อุดช่องว่างในจุดที่เรายังขาด และสเต็ปสุดท้ายคือการก้าวไปสู่การรับรองด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อย ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากก้าวแรกนี่แหละครับ คือการทำความเข้าใจตัวเองผ่านการประเมินนั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่เลย อย่ามองว่าการประเมิน ISO เป็นแค่ข้อสอบที่เราต้องผ่านให้ได้ แต่ให้มองว่ามันคือแผนที่ครับ เป็นแผนที่ที่บอกทางเราเลยว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของเส้นทาง และเราต้องเดินไปทางไหนต่อ เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้
และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิด หรือไปคุยกันในทีมดูนะคะว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างคนเก่งทฤษฎีที่ท่องตำราได้เป๊ะๆกับคนเก่งปฏิบัติที่ลงมือทำเป็น ณ ตอนนี้องค์กรเรากำลังต้องการเสริมความแข็งแกร่งในด้านไหนมากกว่ากันคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญขององค์กรเลยก็ได้นะครับ